โคโค่เนี่ยเขาใช้เวลาทั้งเรื่องเพื่อให้ฉากนั้นฉากเดียว Impact ที่สุด อันนี้ทำกูได้ตั้งแต่ 40% แรกของเรื่อง
หายใจเข้าหายใจออกก็ไหล
เออ
ทุกหมากที่เขาวางไว้อะ <chuckles> แม่งฮิตกูหมดเลย <laughs>
มันไม่เค้นเลยอะแต่เรา โอ้
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังและคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมและรับฟังพอดแคสต์พอดีพึ่งดู episode ที่ 23 The Wild Robot นะครับ มากกว่าที่เป็นมากกว่าหุ่นยนต์ของพวกเรา Filmwafer หนังอร่อยย่อยง่ายนะครับ สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Wild Robot นะครับ ก็เป็นภาพยนตร์ที่ พูดไงดี
<laughs>
<laughs>
โอ้ยังซึมอยู่
คือพูดตามตรงนะ ตั้งแต่ผมดูหนังเรื่องนี้จบไปเมื่อ 2 วันที่แล้วเนี่ย ผมยังซึมอยู่เลยครับ <laughs> The Wild Robot นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยสนใจมาตั้งแต่เห็นตัวอย่างครั้งแรกแล้วนะครับ ตัวอย่างเนี่ยมันเต็มไปด้วยความ emotional นะ แล้วก็มีความ impact ทางอารมณ์สูงมาก แล้วพอไปดูมาก็มัน
มันงดงามจริงๆครับ ผมว่าใช้คำนี้เป็น definitive edition ได้ ตามนั้นแหละฮะ ผมให้เลย ผมร้องไห้หนักกว่าโคโค่เยอะ โอ้ยแบบโคโค่เนี่ยเขาใช้เวลาทั้งเรื่องเพื่อให้ฉากนั้นฉากเดียว Impact ที่สุด อันนี้ทำกูได้ตั้งแต่ 40% แรกของเรื่อง
จริง
และหลังจากนั้นเมื่อคุณน้ำตาไหลออกมาครั้งนึงแล้ว
กูบอกเลยนะว่าถ้ากูไม่ลังนะ หมายถึงว่าแบบไม่ลังตัวเองนะ กูร้องไม่หยุดแน่นอนอะ ต้นเรื่องเนี่ย นี่ยังไม่เข้าวิเคราะห์เจาะลึกเลยนะ กู
<laughs>
<laughs> แม่งพรั่งพรูอะ แบบต้นเรื่องเนี่ยเราจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันก็เป็นหนังแบบตลกๆอะ ดูช่วยแทนให้เด็กหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย กลางเรื่องเท่านั้นแหละ น้ำตากูไหลเลยเว้ย แล้วแบบ ไอ้เหี้ย เอาแล้ว แล้วหลังจากนั้นน่ะ หายใจเข้าหายใจออกก็ไหล
เออ
<laughs>
เป็นอย่างนั้นจริงๆ
คือแบบ โอ้ย เหี้ย เออว่ะ ดีว่ะ เออ ไม่รู้พูดไงอะ แบบ ดีว่ะ
เราดูตัวอย่างเนาะผมก็พอจะเดาได้ว่าหุ่นยนต์ผจญภัยในป่าลึก คือผมต้องผมดูภาคไทยนะ ในซาวด์แทร็กเขาชื่อ Bright Bill อ่ะในไทยชื่อจะงอยแจ๋วชื่อน้องน่ารักไหมน้องจะงอยแจ๋วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจ้าจิ้งจอกชื่อเจ้าแสนกลผมว่าทีมแปลไทยทีมภาคไทยเก่งมากที่แบบทำให้ชื่อมันดูน่ารักโครงสร้าง character มันมีความแบบวรรณกรรมเยาวชนอยู่ประมาณนึงต้องตามอาจารย์คนหนึ่งมาช่วยอะไรเงี้ยคือเรื่องนี้มันทำผมน้ำตาแบบมันเริ่มลื้อในใจเริ่มร้อนในอกคือตอนที่คุณรอสเนี่ยได้ฟักไข่ไอ้น้องตัวเนี้ยแล้วปกติไอ้หุ่นยนต์มันก็จะแบบเป็นสายสีฟ้าใช่ปะสีมันตัวพอมันเจอความรู้สึกดีครั้งแรกอะสีแม่งแบบอะไรเงี้ยนั่นคือความรู้สึกของการที่แบบการได้เป็นพ่อแม่คนมั้งไม่รู้เหมือนกันในเรื่องที่เขาอยากจะนำเสนอไงมันคือความรักมันคือความรู้สึกที่แบบมันปรากฏขึ้นมาที่หุ่นยนต์นี้ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมผมคิดใจว่าเชี่ยเอาละแม่ง แม่งก็คิดใจคิดว่า รู้นะนายอยากจะเล่นอะไรจนไปเรื่อยๆ
<chuckles> เออ
จนเรื่องมันค่อยๆเผยว่าหุ่นยนต์นี่ต้องเลี้ยงลูกห่านตัวนี้ขึ้นมานะเราก็แบบ
อืม อือฮึ
รู้นะการเป็นแม่คนนะมันไม่มีคู่มือผมเนี่ยผมเป็นคนที่รักแม่มากบอกเลยเซนซิทีฟมากจนมันนำไปสู่ซีนที่แบบก่อนจะกลางเรื่องที่เขาโดนเพื่อนๆบูลลี่ใช่ไหมแล้วก็รู้ความจริงอะไรเงี้ยซีนที่เขาจะโดนปลากินอ่ะอันนั้นนะผมมาแล้วอันนั้นผมมาแล้วตอนที่แบบว่ารอสเนี่ยขาเขาติดในซอกหินอ่ะแล้วเขาแบบเขาติดแล้วแต่เขายอมให้แบบขาไม่ปึกหักอ่ะเพื่อจะไปช่วยไอ้จะงอยแจ๋วเนี่ยแล้วเขาเริ่มแทนตัวเองแบบแม่ผมแบบ
อืม อืม
หลังจากนั้นแหละครับแค่กระพริบตาหนึ่งครั้งแค่นั่งดูอยู่แบบไม่รู้ตัวมันก็แบบ บ้าเอ้ย ทำทรงแบบคันตาทำทรงคันคันจริงๆคือแอบเช็ดน้ำตาไม่ให้แฟนรู้ หลังจากนั้นไม่มีอะไรที่จะหยุดมันได้อีกแล้วแม่งก็มาเลย คือเรื่องนี้มันไม่ได้แบบเพ้นไม่ได้บิ้วไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบร้องซะร้องได้แล้วตัวละครเจอวิกฤตขนาดนี้ไม่อย่างนั้นเลยมันไม่เค้นเลยอ่ะมันแบบแต่เรา
อืม
โอ้ แค่สิ่งที่ตัวละครเขาพยายามทำอ่ะมันก็พอแล้วอ่ะพอแล้วจริงๆอ่ะที่แบบ
อืม อืม
เฮ้ยให้เด็กผู้ชายสองคนต้องนั่งน้ำตานองนะครับ
อย่างที่บอกผม emotional ตั้งแต่เห็นตัวอย่างแล้ว รู้เลยว่าเรื่องนี้ดี ตอนเข้าไปดูแรกๆนะ ผมก็จะรู้สึกว่า เอ้ย มันเหมือนมันจะเป็นหนังแนวหุ่นยนต์ผจญภัยในป่า เจอมุกตลกใดๆ ความตลกความซุ่มซ่ามของไอ้ตัวรอสเนี่ย เราก็รู้สึกเอ็นดูมาแล้ว ดูก็รู้เลยว่าหนังเด็กหนังเด็ก จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ในเรื่อง ไปเจอรังห่าน แล้วก็ได้ค้นพบกับไบรท์บิลในขณะที่ยังเป็นไข่อยู่ นั่นแหละคือดอกแรกเลยที่ผมรู้สึกมันมาแล้ว วิธีการ represent ฉากนั้นน่ะ แค่ยกก็รู้เลยว่าเรียบร้อยแล้ว ที่เหนือกว่านั้นคือท่ามกลางความแตกหักของรังอ่ะเขาเจอสิ่งมีชีวิตอะไรแบบนี้ฮะ เอ้ยอันนี้ดีอ่ะ จากที่ว่าเอ้ยหนังเด็กหรือเปล่าไม่พลิกเลย พอไปจนถึงกลางเรื่องก็ช็อตเดียวกับคุณท็อปเลยแหละครับ ของผมคือตอนเขาแตะจมูกกันอะมาแล้วเนี่ยกูพูดแล้วกูก็ <laughs> กูก็พูดแล้วกูก็หวงๆในใจแล้วเหี้ย
<laughs>
ทุกหมากที่เขาวางไว้อะ <chuckles> แม่งฮิตกูหมดเลย <laughs> ตอนที่แบบว่ามันเริ่มโตอ่ะเราก็
แบบนั้นเลย
เอาเลยเว้ยเริ่มโตแล้วแม่งจะต้องมีวัยรุ่นปะทะพ่อแม่ แล้วก็มีจริงๆ ลูกกำลังจะแบบอยู่ในอันตรายเงี้ยแบบวิ่งเข้าไปจะไปช่วยแล้วแบบสิ่งที่ลูกกลับมาคุยกับรอสที่บ้านนี่คือ คุณไม่มีความรู้สึกอะไรเลยอะไรเงี้ยมันแบบมันจึ๊กมากเลยนะแบบร้องไม่หยุด
เจ็บนะ <laughs>
แบบไม่หยุดจริงๆ แล้วพอจบปุ๊บอะกูนั่งดู end credit จนเกือบหมดอะ <laughs> กูซึมไอ้เหี้ยออกไปปุ๊บน้องถามว่าเป็นไงบ้างหนังคือเล่าไม่ออกมันเล่าไม่ออกจริงๆอะมันดีว่ะคือต่อให้ผมเล่ายังไงอะคุณก็ไม่มีทางได้ความรู้สึกแบบเดียวกับที่ผมรู้สึกแน่นอนผมเล่าอะเล่าไปเถอะมันก็ไม่มีอะไรอะแต่ถ้าไปอยู่ในดูในโรงอะคุณจะเห็นภาพคุณจะเห็นสีของมันคุณจะเห็นทุกอย่างที่เขาใส่มาเพลงมากไปกว่านั้นคือเสียงพากย์ทุกอย่างมันแบบจากหัวใจของคนทำจริงๆอะหนังที่ทำให้หัวใจฟูอะพากย์ไทยดีไหม
ดีมาก
มีคุณนิโคเทริโอมาพากย์นะครับ
ที่เจ๋งคือเขาพากย์กับลูกชายเขาครับแล้วคุณนิโคก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาในเรื่องทั้งคู่พากย์ได้ดีมากผมรู้สึกว่าใครที่ อยากดูง่ายๆเสพง่ายๆดูพากย์ไทยเลยครับคือหนังมันง่ายอยู่แล้วแล้วดูพากย์ไทยที่ทำให้คุณยิ่งอินไปกับมันได้ง่ายขึ้นแล้วเขาก็ทำออกมาได้ดีเนี่ยมัน
อืม
fulfill จริงๆนะผมดูผมแบบ เขาแปลคำมาดีแปลคำมาสวยจะง้อยแจ๋วแสนก้นปีกสายฟ้าเจ้าเวหามันน่ารักอ่ะ
ผมดูซับไทยนะของต่างประเทศจะเป็นคุณลูปิต้านยองโกช็อตที่ทำผมเสียน้ำตาเลยนะแบบว่าตอนที่ไบรท์บิลมันบินได้ มันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งฮะเป็นช็อตที่ไบรท์บิลเขาเตรียมจะออกเดินทางแหละประมาณกลางเรื่องรอสเนี่ยเขาไปส่งไบรท์บิลเข้าฝูงนะครับเพื่อบินย้ายถิ่นในฉากนั้นเนี่ยมันจะเป็นฉากที่ถึงเวลาบินปุ๊บไบรท์บิลก็บินไปบินฟึบไปรอสจะมองไบรท์บิลค่อยๆบินออกไปนะครับอยู่ๆใจเขาจะรุ่มๆบางอย่างนะฮะในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะพูดว่า I แล้วมันเป็น I มันไม่มีคำว่า feel เขาไม่มีแค่ตัว I ตัวเดียวเลยแต่ผมร้องไห้เลยตอนนั้นอะในคำว่า I อะเราจะได้ยินเสียงร้องไห้ของตัวรอสอันนี้คือความพิเศษเลยถ้าให้คิดคือเขาจะพูดว่าฉันรู้สึกบางอย่างอะไรอย่างนี้แต่ว่าในนั้นอะเขาพูดแค่คำว่า I และหลังจากนั้นตัวละครรอสเนี่ยจะวิ่งฝ่าป่าไปเลยวิ่ง วิ่งฝ่ามาไปตามไบรท์บิลไปจนสุดหน้าผาจะตกแล้วเขาเอามือคว้าต้นไม้เอาไว้แล้วก็มองลูกห่านที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเด็กๆอ่ะตั้งแต่ลูกห่านตัวนี้ไม่เชื่อว่าจะบินได้จนกระทั่งเขาบินได้อะแล้วก็บินออกไปกูร้องไห้
ใครไม่ร้องบ้างอะตรงเนี้ย
แบบ เรารู้ว่ามันเป็นหุ่นยนต์ใช่ป่ะแต่ตามันไฟมันวิ่งอะแล้วเราเห็นเป็นน้ำตาไหลเว้ยมันไม่ใช่น้ำตาด้วยซ้ำอะแต่ณตอนนั้นอะเราเทคมันไปว่ามันคือน้ำตาแล้วนี่คือครั้งแรกที่รอสร้องไห้แล้วรอสเป็นหุ่นยนต์อะคือแบบเชี่ย เป็นเจ๋งมากกู <laughs> มีแต่การพยักหน้าให้กัน
มัน โคตรฮาเลยตอนที่แบบสามตัวนี้ไปขโมยบ้านบีเวอร์มาแล้วก็แบบมาทำบ้านตัวเองอ่ะแล้วตอนที่บีเวอร์มันเอาบ้านมันกลับมาบ้านอะไรเล็กๆอ่ะเมื่อที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยตอนที่ฝนตก
เออ เออ
ซูฉันรู้แล้วว่าบ้านพวกแกอยู่ไหนเปี้ยงฟ้าผ่าแล้วไม่ก็หายไปว่าเอ้ยเหี้ย
<laughs>
แล้วไอ้ลูกห่านก็กลัว แล้วผมคิดว่าเฮ้ยอะไรวะแค้นเหรอท้ายเรื่องไอ้ตัวนี้มันจะมาเล่นมึงเหรออะไรเงี้ยแล้วระหว่างเรื่องอ่ะก็จะมีบาง moment ที่แบบไอ้รอสก็เดินผ่านกล้องไป
อืม
ทิ้งท้ายเฟรมไปในบีเวอร์เนี่ยกำลังเหลาไม้
อืม
แม่งรอจิ้มแน่
สรุปไม่ใช่
ไม่ใช่ประทับใจมากแบบโอ้ยบีเวอร์
อบอุ่นชิบหาย
ต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่หนังเศร้าด้วยซ้ำอะแต่มันทำเรามันงดงามนะเรื่องราวมันงดงามมากผมมีความรู้สึกอยู่ว่าทำไมมันถึงได้งดงามขนาดนี้ในความธรรมดาทำไมเราจึงอินกับมันได้ขนาดเนี้ยน่าสนใจนะ
ผมไม่รู้พูดไง อืม
ในความที่แบบพล็อตไม่ได้ไซไฟล้ำไม่ได้ต้องไปชิงความสนุกที่มันหวือหวาแต่ทำไมความธรรมดาเนี่ยเราผมว่าเกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอนมันได้ทุกเพศทุกวัยแหละแต่ไม่แน่นะฮะอาจจะส่งผลกับผู้ชายเป็นพิเศษก็ได้
อืม อืม ในภาษาบทเนี่ยเราจะเรียกหนังแบบนี้ว่ามี mini plot เยอะ mini plot เนี่ยจะเป็นหนังที่พล็อตไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะส่วนใหญ่มันจะเป็นแค่แบบพล็อตเล็กๆเล็กๆน้อยๆหนังเรื่องนี้ก็ใช้
อืม
mini plot ตรงนี้นี่แหละครับขยายความสัมพันธ์ของตัวละคร รอส และก็ตัวละคร ไบรท์บิล ใช้ mini plot ตรงนี้นะครับในการสร้างความผูกพันระหว่างคนดูกับตัวเรื่องได้อย่างชาญฉลาดมาก แล้วก็กลมเกลียวมากๆนะครับ มีความอบอุ่นตลอดทั้งเรื่องนะฮะ เราจะไม่ได้คาดหวังอะไรแล้วว่าเรื่องมันจะไปได้สุดถึงขนาดไหน เราจะอยู่กับตัวเรื่องเนี่ย เราจะดูการเติบโต เราจะดูว่าตัวละคร2ตัวนี้เนี่ยเขาจะดำเนินชีวิตเขาต่อไปยังไงบ้าง ผมคิดว่ามันคือส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอินไปกับเรื่อง นะครับ เพราะว่าหนังส่วนใหญ่นะครับ มันมักจะใช้พล็อตที่มีความใหญ่โตนะ มันก็แล้วแต่สไตล์หนังนะครับ แต่ mini plot เนี่ยมักจะถูกใช้ในเรื่องของ Love Story Romance Coming of Age Drama เพราะว่าจุดเปลี่ยนเล็กๆ มันทำให้เราเห็นตัวละครในมิติที่ลึกขึ้น ก็ใกล้ชิดกับตัวละครได้มากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ mini plot ของเขาทำงานได้ดีเนี่ย มันบอกเล่าเรื่องราวของ ถ้าพูดง่ายๆก็คือแม่กับลูก แล้วมันก็ใช้เรื่องราวอย่างนี้แหละ แต่ลึกลงไปกว่านั้นน่ะ มันก็คือการที่เราได้ค้นพบใครบางคนที่เราเป็นห่วงที่สุด แล้วเมื่อถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องปล่อยเขาออกไปใช้ชีวิต คุณดูเขาเติบโตนะครับ เติบโตไปมีเพื่อนมีสังคม นะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งคุณก็ ต้องปล่อยเขาไปมีชีวิต คุณคือคนคนนั้นน่ะ คุณคือแม่หรือพ่อคนนั้นน่ะ ที่นั่งรอว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมา ปัญหาก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ <laughs>
มันดูไม่ได้ยิ่งใหญ่ในแง่ของแบบความเป็นภาพยนตร์ ความเป็นแบบ big mission อะไรขนาดนั้น ความเป็นจริงแล้วมันคือภารกิจอันยิ่งใหญ่ของความเป็นแม่ เลี้ยงลูกสักคนหนึ่งให้โตขึ้นมา และเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับ มันพาเราไปอินมากขนาดที่ว่า เรื่องเราไม่ต้องไปสู้กับใคร คือเรื่องจริงๆนะ เรื่องแบบ antagonist ของเรื่องอ่ะ มันมีแค่ตัว conflict ที่ว่ารอสมีพลังงานจำกัด แล้วก็ไอ้เจ้าเด็กคนนี้มีเวลาถึงแค่หน้าหนาวนี้แค่นี้เอง ถ้าเกิดรอสไม่ทำให้เขาบินได้ก่อนหน้าหนาว เขาก็อาจจะไม่รอด ไม่ได้มีตัวร้าย ไม่ได้มีใครจะมาทำให้สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นนะฮะ เขาจะทำยังไง คุณแม่มือใหม่จะทำยังไงให้ลูกห่านที่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเอาชีวิตรอดยังไงนะ รอดชีวิตไปให้ได้ เรื่องราวมันแค่นี้เลย แล้วเราก็จะเห็นแบบว่าภาพแทนช่วงวัยชีวิตของแบบความเป็นเด็กแล้วค่อยๆโตขึ้นหมดเลย ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยหนังมันสั้นจังเลยอะไม่ หนังพาเราไปขยี้ความเป็นแม่ให้มากกว่านั้นอะภารกิจของแม่คือการที่ต้องให้ลูกรอดชีวิตและส่งไปมีชีวิตได้แล้วเนี่ย มันคือการรอลูกกลับมาครับ เขาจะไปมีชีวิตของเขาก็ได้ แต่เขาก็ยังคงรอลูกของเขากลับมานะครับ ในที่แห่งเดิม ผมรู้สึกว่าผู้สร้างเขาเข้าใจความเป็นแม่ที่สูงมาก มันคือ moment ของความเป็นผู้ปกครองความเป็นแม่หมดเลยอะผมว่าคิดว่าสิ่งเนี้ยอาจจะไม่เกิดขึ้นกับพ่อ กับพ่อจะเป็นอีกแบบ แต่เมื่อเป็นแม่มันนั่นแหละครับ อ่อนโยนอะแล้วแบบ เราก็เอาใจช่วย คือเราไม่ได้เอาใจช่วยเฮ้ยจะรอดไหมแต่แบบ เราเห็นใจอะเราเข้าใจแล้วบางครั้งบาง moment เราเห็นตัวเองครับทุกคน moment ที่แบบแม่ไม่รู้หรอกแม่ไม่เคยเจอแม่ไม่รักลูกใช่ไหม เราจะรู้ไหมครับว่าเบื้องหลังคำพูดร้ายๆของเรา คนเป็นแม่เขาเจ็บปวดขนาดไหนรอสเขาต้องแบบไปคุยซากหุ่นตัวอื่นว่าเขาควรจะทำยังไงเขาไม่รู้
อืม
เขารู้แค่ว่าเขาต้องทำให้สำเร็จ เขาต้องช่วยชีวิตไอ้ลูกห่านตัวนี้ให้ได้อะไม่ว่าจะงอยแจ๋วมันจะโตแค่ไหนอะมันก็ยังเป็นไอ้ลูกห่านตัวเล็กๆ ในสายตาของ
กูว่า
รอสเสมอ
ไอช็อต flashback 3ช่วงวัยอะถ้าตากูเป็นเขื่อนที่กันน้ำไว้เนี่ยช็อตนั้นอะปึ๊บปึ๊บน้ำตากูแตกเลย
มันคือพาเราไปมองในมุมมองของแบบคุณแม่มือใหม่ จนกลายเป็นสู่แบบคุณแม่ที่ทำทุกอย่างได้เพื่อลูก การรอคอย การปกป้อง และก็การเสียสละ
อยากให้ไปดูจริงๆว่ะไม่รู้ว่ะแต่อยากให้ไปดูอะ
พูดจริงๆว่าอยากให้ไปดูผมคิดว่ามันดีมาก ผมว่าไม่บ่อยที่เราจะได้ดูแอนิเมชันที่ storytelling มันดีขนาดเนี้ย
ผมยังนั่งนึกอยู่เลยว่านอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมได้ดูอะไรแบบนี้จากหนังเรื่องไหนอีกอะ
ผมกล้าพูดเลย ผมยังไม่เจอหนังเรื่องไหนที่ผมร้องไห้ครึ่งเรื่องอ่ะเนี่ยคือผมเพียงจะเชื่อ DreamWorks แม่ง comeback แล้วว่า อยากให้หนังที่มันดีแบบเนี้ยได้รายได้ดีๆบ้าง ไม่มีอะไรที่มันจะมาพรากความรักของแม่ไปได้แล้วนะครับ ในความรักของแม่เนี่ยมันยิ่งใหญ่จริงๆ อย่างรอสที่มีต่อไอ้เจ้าจงอยเจ้าหรือไบรท์บิลเนี่ย ตอนแรกมันก็เป็นแค่ความห่วงใยผูกพันจนมันกลายเป็นความรัก เราจะค่อยๆเห็นความเสียสละของรอสเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งโตขึ้นมาได้ขนาดเนี้ย แม่ต้องพังขนาดไหนอ่ะ มันจะมี moment นี้เกิดขึ้นอยู่อ่ะ
อืม
คุณจะเห็นว่าเด็กมี happy มีความสุข แต่สภาพแม่แม่งคือแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ ผมนึกถึงแม่ตัวเองเลยนะ
อืม
ช็อตแรกเลยตอนที่เท้าติดโขดหิน แล้วรอสเขาก็แบบพยายามจะช่วยจนแบบเท้าหลุดอ่ะ
อืม
เท้าหลุดไปเลยอ่ะ แม่เท้าหลุดถ้าเกิดเป็นคนก็คือแบบขาขาดนะครับ แต่รอสก็ไม่เป็นไร แล้วรอสก็ใช้ชีวิตแบบเท้าหลุดนั่นนะหลังจากที่รอสเท้าหลุดไอ้ไบรท์บิลไปโดนเพื่อนบูลลี่ก็งอแง แม่ไม่ใช่แม่ผมแม่ไม่เข้าใจอะไรแม่ไม่ได้ตัวเล็กผมแม่ไม่มีความรู้สึก ผมแบบ
อืม
ไอ้เหี้ยซัดหลังแหวนให้นกเว
<laughs>
แต่อีกมุมนึงก็เห็นภาพตัวเองที่แบบตอนเด็กๆเราก็เคยทำอะไรงั้นกับแม่เหมือนกันเชี่ยไม่เจ็บแทนแม่ว่ะอะไรเงี้ยไอ้รอสนี่ก็ไปไม่เป็นเลยเขาเสียใจหนักมากนะครับเขาก็ไม่เคยเป็นแม่คนมาก่อนการเป็นแม่มันยากยากมากลูกบินไม่ได้ใช่ไหมสร้างรันเวย์สร้างทั้งที่เท้าขาดขาดทำทั้งคืนไม่หยุดไม่พักไม่หลับตรงนี้ผมก็แบบตายละพาวิ่งวิ่งไปครับตกรันเวย์ลูกบินได้นิดหน่อย
อืม อืม อืม
แม่กระแทกเลือดออกนะฮะถ้าไอ้เจ้าแสนกลไม่บอกว่าไปหาคนที่สอนเขาบินได้บนท้องฟ้ามาเนี่ยผมเชื่อว่ารอสก็คงจะพาวิ่งแล้วก็ล้มล้มล้มอย่างนั้นนะวันที่ส่งลูกไปโรงเรียนจริงๆก็คือวันที่ไปหาฝูงเพื่อจะบิน
อืม
moment เนี้ยเชี่ยแม่งรอสส่งผมหน่อย ขึ้นไหล แล้วก็บินไปแล้วเพลงก็มาเอาไปเอาน้ำตากูไปเลยผมคิดว่าหนังมันก็สั้นดีเนาะจบแล้วว่ะ
อืม
not so fast bro เราแค่เข้าใจว่าอ๋อแค่ส่งให้ลูกเอาชีวิตรอดได้ก็จบแล้วไม่คนเป็นแม่เขาเหนื่อยกว่านั้นครับเขา
<chuckles>
รอลูกกลับบ้าน
ไม่ได้รอแป๊บๆนะข้ามฤดูเลยนะน่ะ
ข้ามฤดูครับ
นึกออกไหมแล้วเขานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะข้ามฤดูอะอืม
ใช่ หน้าหนาวนี้แรงกว่าที่เคยนะครับก็เขาก็ต้องไปพาพวกสัตว์ให้มาอยู่ด้วยกันให้ได้แล้วก็จะเห็นความพังๆของรอสที่แบบโห
<clears throat>
เอาสุดครับไอ้เรื่องเนี้ยมันเล่นคุณทุกเม็ดจริงๆอ่ะทุกอย่างที่เราได้ดูอ่ะเราเคยเห็นกันมาในชีวิตจริงกันทั้งนั้นอ่ะมันคือการแบบเทียบจากชีวิตจริงแท้ๆเลยอ่ะไอ้เหี้ยเรื่องเหี้ยที่ทำเหี้ยอะไรกูก็ร้องไห้ไอ้ห่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะผมคิดว่าคือเรื่องมันมีหัวใจแล้วก็บริสุทธิ์มากๆนะครับอยากให้ได้ลองไปดูกันจริงๆผมว่าน้อยที่เราจะแบบถ้าจะพูดเรื่องประเด็นของความรักของแม่อะไรพวกนี้ผมว่าอาจจะไม่ได้เห็นกันบ่อยแล้วก็ quality การ storytelling ที่มันเยี่ยมขนาดเนี้ยหาดูยากจริงๆนะครับแบบ storytelling ของผมไม่ได้บอกถึงว่าชั้นเชิงการเล่าเรื่องมันต้องเล่ายากมันต้องแบบตีความเยอะๆนั่นก็เป็นเทคนิคที่เอามาใช้กันเหมือนกันแต่ storytelling ที่มันง่ายแล้วมันทำให้เราอินได้ขนาดเนี้ยน้อยครับผมอินกว่า Toy Story มากๆ Toy Story คือความทรงจำของเรากับของเล่นในวัยเด็กอันนี้คือความทรงจำของเรากับคุณแม่มันเอาสิ่งนี้มาสู้กับเราอ่ะเราคนดูจะไปสู้อะไรได้อ่ะแล้วเขาก็ทำมาดีมากๆทั้งงานภาพงานดนตรีนะครับ1ชั่วโมง40นาทีหรือ50นาทีนี้ไม่เสียเวลาแน่นอนครับลองไปดูครับหนังเรื่องนี้จะฟังก์ชันกับคุณที่สุดในโรงภาพยนตร์ลองพาคุณแม่ไปดูได้นะผมอยากรู้เหมือนกันว่าใครพาคุณแม่ไปดูจะเป็นยังไง
เออใช่ผม เห็น ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ คอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา Filmwafer หนังอร่อยย่อยง่าย ติดกับเวเฟอร์ไม่มีเว้นวรรคนะครับ